ครับพบกับบ่าวจีอีสานใต้ Channel ครับผมวันนี้มาหาอยู่หากินอยู่สวนครับผม วันนี้ก็มาใส่หนูเนาะบ่าวโจ้ครับ อย่างนะ บ่าวโจ้
โจ พี เอช เอ็ม ศูนย์เจ็ด
นี่มาครับ ยูทูบเบอร์อีกหนึ่งท่านนะครับผมเขาก็มาหากินนำกันเนาะนี่เขาก็
แล้วก็
มาปงอีปูครับเขามาหากินใกล้เนาะมาขอเจ้าที่เจ้าทางก่อน
ขอหนู ไปโยไปกินแล้วลูกหลานขอหนูไปอยู่ไปกินเนี่ยเด้อครับสาธุเดี๋ยวนี้
นี่ หมานหมานครับหมานพี่น้อง
ไปใหญ่
นี่ครับพื้นที่เฮาสิหาหนูมื้อนี้ครับ เป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับ แต่เจ้าของสวนยังไม่มาเพราะว่า โอ้ต้นทุเรียนเจ้าของสวนยังไปดูแลพ่ออยู่ครับ ครับหมายเฮาครับหมายนี่ ไปไปไปชมกันพี่น้อง คำแล้วครับพี่น้องครับ
ไปอยู่หน้าพี่น้อง
มื้อนี้ได้ใส่ตะบวงครับบ่ได้อ้อยยิงครับมื้อนี้ ก็มาหากับเขา เรามาแล้วมั้งนะมาแล้ว
ฮะ
เรามาแล้ว
อะไรวะ
นี่ โดย บ่าวโจครับบ่าวโจ พี เอช เอ็ม
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดพุทธนะ
จัดให้ครับ ฝากให้ด้วยครับช่อง YouTube
ฝากไปกดติดตามหน่อยเด้อ ทั้งช่องบ่าวจีนะผมผม นี่กะกินข้าวอยู่ไผ่อยู่หน้าครับผม ใส่หนู คุณเจ้าของสวนมาละ เจ้าของสวนพึ่งมากครับ
มีน้ำมาให้น้ำมาดอพี่
นี่สุกแล้วพี่น้อง
เออ
ปลาเฮาปลาเฮา เอ้ยปลาตะเพียนหน่อย มันหน่อยได้นี่ ยังเหลืออีกอยู่
โอ้ยโทษรายงานตัวกัน
ตรงที่กับน้ำจิ้ม เครื่องครัวครบ
หมอศีลบ่เพียงนั่นแหละว่าถามมาโรงเรียนไปทางไหน
อื
ไปทางนั้น
ม
บ่เขาบ่อยู่เด้ครูบ่อยู่เด้ตอนนี้บ่เป็นหยังครับผมสิไปหาหมอศิลป์เห็นรู้จักสวนหมอศิลป์บ่โอ้เลยโรงเรียนไปแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายแล้วก็
จอดรถกับบ่จอดแอร์บ่จอดหยังจอดกลางทางอยู่นั่นถามเขารถกำลังเขาก็มาอู้
โอ้ยก็ข้าวเดียว
เอาคนมันตัวตึงอยู่เนาะ
อืม
อืม
บ่ได้ว่าที่จอดด่วนปานนั้น
ขับรถ สมควรลูกหัวหน้าลูกพี่เสียบหลาย เสียบหลายครับเบิ้ง
อืม
บรรยากาศ แน่นอน
มันเงียบไหมบรรยากาศ
หมดไปสามสี่ตัวหกตัวพอดี
เดี๋ยวได้ได้จิบไว้กัน
มันเงียบเนาะ มัน
มันพกน้ำแดงเขากินอีก
เสียงเสียงมันมาดัง
จิบไว้
ยามบวง ยามบวงผ่าผ้าพี่น้อง เนี่ย เอ๊ะ แต่ละ ตัวใหญ่ปะ นี่ถือพี่น้องถือหนู <laughs> ถือถือถือ นี่ หนึ่งตัวครับ ไปตามไปอ้อยไปบ่ล่ะ เหงื่อหมดแล้ววะ อย่างหนู ถึงหนูตัวหนึ่งครับ หนูสาวหนูสาวบ่ใหญ่ปานไหน มายัง หนึ่งตัวครับคืนนี้
ลูกมัน
หมันหมัน
ขาเร็ว
ลูกลูกไม่ขาดแล้ว
ขาแล้ว
อืม ดึงคอเลยนะ
อีพวกกันนี่กูบอกขาแล้ว
ตายยัง
เนี่ย รุ่นนี้แหละตัวนึงกับตัวใหญ่ตัวนึง
จับไว้ดิล่ะ จับคอไว้
รุ่นนี้แหละกับตัวใหญ่ตัวนึงจริง
นี่หนึ่งตัวครับ
เรียบร้อย
ยัง จู จูก็ดึงคอไว้วะ
ถ้าเป็นเหรียญนี้พอได้ใช้ได้อยู่
หนึ่งแต้ม แจ้วจูก็เงียงไฟจะตา เออโอเค อ่าก็ได้มาเพิ่มอีกครับ ตัวเล็ก สองตัว ตัวหนึ่งเห็ดเก็บใส่ถังละ อู้อากาศนะเย็น หัวยังไปเยี่ยงอยู่เนาะ หาทานทอนขนก่อนพี่น้องเลย เอ้ยดึกมากกับอากาศหนาวครับผมได้หนูสามโต๊ะน้อยๆครับ ถอนขนเรียบร้อยมันละ อันนี้ฮะก็มาก่อไฟละ อากาศเริ่มเย็นแล้วครับผม ท้องฟ้าก็ ปลดโปร่งพระจันทร์
น้ำยังเหรอ
ยังอยู่ นะยามรอบดึกครับ เอา ห้องอยู่ใส่ อ้าวพี่น้อง โอ้ย หาบ่วงเจ้าของบ่เห็น หนึ่งตัวครับ ดูนี่แล้วครับหนึ่งตัวครับ ถือบ่วงสิ่งนี่แล้วครับผม ถือบ่วงสิ่งครับผม เรียบร้อยครับหนึ่งตัวครับคืนนี้ครับ
เบิ้งพี่น้องเบิ้งครับได้ยินแต่เสียงครับ